และนี่คือ 3 เหตุการณ์เวลาเล่นโซเชียล จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
เฮ้ยการตั้งใจยังวะ คนถล่มไลค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือถือมือถือ
ฮะ
มือถือ
ล่วงเหรอ
เออล่วง
ฮะ เฮ้ยข้อความอะไรวะ ข้อความลูกโซ่ ถ้าไม่ส่งมาในสิบคนระวัง ข้าง ข้างหลัง
ใส่แว่นจนได้แล้วต้องไปได้สักพักแล้ว มาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สาม เหตุการณ์เวลาเล่นโซเชียลด้วยเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบไหน คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์คลิปและกด subscribe ช่องอนกรหมวกแก้วด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูช่อง Thanakorn Mowkaew แล้ว ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Thanakorn Mowkaew เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาทุกวันอาทิตย์นะครับ
I believe I can fly. I believe.